ก้าวสำคัญของมนุษยชาติ NASA ประกาศยืนยันภารกิจ ArtemisIV ส่งมนุษย์สร้างสถานีแรกบนดวงจันทร์ นี่อาจเป็นข่าวใหญ่ที่สุดของวงการอวกาศในรอบทศวรรษ เมื่อ NASA และพันธมิตรนานาชาติ ได้ประกาศยืนยันกำหนดการภารกิจ ArtemisIV อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ภารกิจนี้ไม่ได้เป็นแค่การกลับไปเหยียบดวงจันทร์ แต่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการเริ่มต้นก่อสร้าง Gateway Lunar Space Station หรือสถานีอวกาศแห่งแรกที่จะโคจรรอบดวงจันทร์ เพื่อเป็นฐานที่มั่นสำหรับการสำรวจในระยะยาว และเป็นจุดพักสำหรับภารกิจสู่นอกโลกที่ไกลขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะดาวอังคาร นักบินอวกาศในภารกิจนี้จะต้องทำภารกิจเชื่อมต่อโมดูลที่พักอาศัย และห้องปฏิบัติการแรกเข้ากับสถานี ซึ่งถือเป็นงานที่ท้าทายอย่างยิ่งในสภาวะไร้น้ำหนัก และสภาพแวดล้อมสุดขั้วของอวกาศ นี่คือก้าวแรกของการที่มนุษย์จะตั้งรกรากนอกโลกอย่างถาวร คำถามคือ มนุษยชาติ พร้อมสำหรับความท้าทายครั้งใหญ่นี้แล้วหรือยังต้องติดตามค่ะ น้องเดีย รายงานจาก News Around World.